ขนลุกใช้ได้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มกับโดนัทนะคะ ก็อยู่ที่พระธาตุโยนก ใช่ไหม
สิงหวัฒน์
อ่านชื่อถูกใช่ไหมพระธาตุโยนกสิงหวัฒน์ซึ่งเราเลือกที่เราจะจุดเปิดคลิปที่จุดนี้เป็นจุดแรกเนื่องจากตรงนี้
ใช่ ใช่
เป็นศาล
ของแม่บัวเขียว
ขอประวัติได้ไหมคะโดนัท
แม่บัวเขียวเนี่ย ตามตำนานนะคะอันนี้คือตำนานห้ามดราม่านะคะ
เป็นตำนานงดดราม่านะคะ
อ่า งดดราม่านะคะตามตำนานเรื่องเล่าของที่เนี่ยค่ะมี เจ้าชายสิงหนครหรือสิงหวัฒนครเนี่ยนะครับอพยพผู้คนมาอาศัยแถบที่ราบลุ่มแถบนี้ค่ะแล้วก็บังเอิญว่าที่แถบนี้เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากซึ่งเกี่ยวพันกับองค์พญานาคองค์พญานาคตนนั้นก็เลยอยากจะ มาร่วมสร้างเมืองกับองค์เจ้าชายด้วยก็เลยมาเข้าฝันนะคะว่าให้ตั้งชื่อเมืองว่าเมืองโยนก
อืม เข้าฝันเจ้าชาย
โยนกก็คือ ชายเจ้าชายชื่อสีหวัฒน์
อืม
นะคะก็เลยกลายเป็นชื่อนาคกับชื่อของเจ้าชายนี่บวกกัน
อืม
เป็นสิงหะนะคะโยนกสิงหวัฒน์นะคะขึ้นมาแล้วมาเรื่อยๆเมืองก็มีความเจริญรุ่งเรืองพี่จุ๋มสมัยก่อนนี้ไม่ได้มีน้ำแบบนี้เป็นเมืองที่มีคืวามเจริญรุ่งเรืองมากนะคะแล้วทีเนี้ย
อืม อ ม
ตอนที่นาคช่วยสร้างก่อนที่จะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยองค์พญานาคก็บอกไว้ว่าห้ามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในเมืองนี้ห้ามจับปลาไหล
อืม
ห้ามจับงู
อืม
มันเป็นเรื่องเล่าอย่างนี้แล้วชาวบ้านก็ทำตามทำให้บ้านเมืองที่อยู่แถบเนี้ยเจริญมากเจริญรุ่งเรืองมากสืบมา450ปี
เจริญรุ่งเรือง ค่ะ
หลังจากนั้นความนับถือก็เริ่มเสื่อมคลายลงไปเรื่อยๆจากประวัติเล่าต่อประวัติเล่าต่อกันมากลายเป็นรุ่นต่อรุ่นเริ่มหายเขาเรียกว่าเริ่มจางหายจากศรัทธา100ก็เหลือมา1เหลือ 50เหลือ20เหลืออะไรก็กลายเป็นว่าไม่ได้นับถือเรื่องนี้
รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น อืม เหลือ 50 อ
แล้วทีเนี้ย
ื ม
อยู่มาฝนฟ้าก็เริ่มไม่ตกต้องตามฤดูกาลพี่จุ๋ม
อืม
พื้นที่แห่งเริ่มแห้งแล้ง
อืม
นะคะเขาก็เลยหาหมอดู
อืม
ปกติเนาะยังไม่ได้เข้าวัดเข้าวาในสมัยก่อนพุทธกาลยังไม่เข้ามานะฮะแถบนี้ก็จะนับถือผีกันก็จะไปหาหมอดู
อ่า
หมอดูก็ทักว่ามีปลาไหลเผือกที่ทำให้ที่เนี่ยเกิดความแห้งแล้งเกิดอาเพศ
เอิดอาเพศอืม
ประมาณนั้นก็เลยรวบรวมให้ชาวบ้านเนี่ยไปจับปลาไหลเผือก
อ่า
ทุกคนไปจับปลาไหลเผือกและชาวบ้านก็เจอค่ะ
แล้วเจอไหม
เป็นช่วงหน้าฝนพอดีปลาไหลเผือกขึ้นมาเล่นน้ำแล้วชาวบ้านก็แห่กันไปจับค่ะทุกคนจับเสร็จสับสับสับเป็นท่อนๆกินทั่วเมือง
อ๋อ โอ้ย
เนี่ยทั่วเมืองเนี้ยทุกคนขนลุกเล่าไปแล้วขนลุกแล้วรู้ไหมคะว่าใครไม่ได้กินแม่บัวเขียวค่ะ แม่บัวเขียวเป็นคนเดียวในเมืองนี้ที่ไม่ได้กินเนื้อปลาไหลเผือก
โอ้ยขนลุก
ขนลุกไหมคะขนลุกเล่าไปขนลุกไปย่าเขียวนี่เป็นคนที่ไม่ได้กินนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่ไม่ได้กินอีกก็เป็นนอกเขตหนองน้ำนี้นะคะ
มาก เนี่ยคือตรงนี้เป็นหนองน้ำนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดู
เป็นหนองน้ำเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าปลาไหลเผือกตัวนั้นนะคะเป็นบุตรสาวนะคะหรือว่าพระธิดาของพญานาค
โอ้ยขนลุก
ซึ่งขึ้นมาเล่นน้ำช่วงหน้าฝน นะคะ พญานาคท่านก็เลยโกรธมากก็เลยทำให้เมืองนี้ล่มสลายโดยการพ่นน้ำท่วมเมืองเลยค่ะเหลือบ้านเดียวที่รอดชีวิตคือบ้านของย่าเขียว ตำนานเรื่องเล่ามันเป็นแบบนี้แล้วทุกวันนี้
ขนลุก
ที่ดินแถบนี้นะคะถมดินยังไงนะคะก็
น้ำก็ท่วม
น้ำก็ท่วม
จริงเนี่ยจุ๋มเห็นเป็นหนองน้ำเต็มเลย
เป็นหนองน้ำแล้วที่นี่ก็คือที่ดินของย่าเขียว
ฉะนั้นตรงเนี้ยที่เราเห็นสูงเนี่ยเหมือนกับเป็นบ้านย่าเขียว
นะคะ ขนลุกเนาะพี่จุ๋มเนาะขนลุกมาก
ใช่เหมือนเป็นบ้านย่าเขียวที่ไม่ท่วมแล้วจะบอกความรู้สึกจุ๋มนะ พอเดินเข้ามารู้สึกเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างรู้สึกเหมือนเขาคอยมองเราอยู่ตลอดเวลา เราไปในหลาย ๆ ที่เราก็เจอเรื่องราวดีๆเช่นเราไปแม่ย่าผาเราก็ได้กราบแม่ย่าผาในที่ที่หลาย ๆ คนไม่ได้ไปฉะนั้นเรามาที่นี่เราก็มากราบแม่ย่าเขียวกันและด้วยนิสัยจุ๋มค่ะคุณฟุกเตรียมเอาไว้ให้ซึ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมหยอดกันไปเรื่อยๆนะคุณฟุกเนาะเผอิญเหลือบไปเห็นพี่โดนัทเขาบอกว่าเชิญร่วมปลูกต้นชมพูพันทิพย์รอบเกาะแม่ไม้ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกัน แต่ตอนนี้
สาธุ
เรามา
กราบย่าเขียวกันก่อนกราบเจ้าบ้านเจ้าเรือนกันก่อนนะคะมาถึงที่บ้านย่าเขียวแล้ว
กราบย่าเขียว ใช่ ขออนุญาตจุดเทียนเปิดแสงสว่างนะเจ้าค่ะขอสิ่งใดก็จะได้สมหวังสมปรารถนา
แม่จุดเลยค่ะ
ย่าจ๋า หนูขอเป็นสะพานบุญนะย่านะไม่ได้มีเจตนาร้ายนะคะ อิฐมอน8 บาท9 บาทเองพี่ฟุก
จะสร้างประตูวัด
สร้างประตูวัด
ประตูวัด สร้างเป็นแบบคล้ายๆประตูโบราณ
แล้วมีสร้างอะไรอีกเจ้าคะ
แล้วก็สร้างถนนรอบ คือรอบเกาะ
คือตอนนี้รอบเกาะคือไม่มีถนนคือถนนไม่ดีก็คือทำถนนให้ดีขึ้นเหรอเจ้าคะ
คือขยายถนนด้วย
อ๋อขยายถนนด้วย
คือตอนเมื่อก่อนนี้ เมื่อตอนต้นปีนี้เราถึงได้ที่ดินคืนมาทั้งหมดเมื่อก่อนยังคือ มีคนอื่นเขาก็ยังครอบครองอยู่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ทางวัดก็ได้ดำเนินการ แบบว่าขอคืน
เอารวมที่ดินกลับมาคืน
ใช่
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยทั้งร่วมสร้างประตูวัดทั้งรับบริจาคเงินสร้างเขาเรียกกันนะอิฐเพื่อที่จะทำอ่ะเนาะแล้วก็สร้างถนน
ใช่ใช่ แล้วก็ปลูกต้นชมพูพันทิพย์
แล้วก็ปลูกต้นชมพูพันทิพย์
รอบเกาะ
รอบเกาะเลย
ใช่
บัญชีโอนเงินให้โอนตรงเข้าวัดเลย
ที่นี่ เบอร์พร้อมเพย์ของวัดเลย
นี่ค่ะใครอยากทำโอนตรงเข้าวัดไม่ต้องมาผ่านจุ๋มนะโอนตรงเข้าวัดกันเลยก็อยากจะบอกว่าเราทำได้ในสิ่งที่เราทำเราทำได้ในสิ่งที่เราทำเราช่วยสร้างได้ในสิ่งที่เราสร้างแต่พี่ฟุกวัดนี้ลูกสาวเรามาไม่ได้ทำไมบอกเขาสิ ไก่เต็มวัดเลยลูกหนูกลัวไก่
อ๋อ
<laughs> ลูกสาวหนูกลัวไก่เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะพาเข้าไปที่นะรู้แล้วว่าเธอเป็นไก่นะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจุ๋มก็จะพาทุกคนนะคะไปที่พระธาตุซึ่งถ้าห่มผ้าพระธาตุได้เราจะห่มแต่ถ้าห่มไม่ได้ก็ธรรมะจัดสรรเนื่องจากข้างบนนั้นจะเป็นรังต่อรังผึ้งรังแตนเราจะทำอะไรเราก็ต้อง take care ดูแลตัวเองแล้วที่นี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดนี้ ทางวัดทางอันนี้ก็คือทางคณะกรรมการอะไรก็สาธารณสุขว่าขอให้ปิดไว้ก่อน
อ๋อปิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่ากลัว
จะไปชมได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ได้ เจ้าหน้าที่เขาตักไว้ในแทงน้ำสแตนเลสไว้แล้วก็มีขวดเปล่า
ตักไว้รอพี่ฟุกงั้นไหนๆเรามาแล้วเราร่วมปัจจัยกับท่านเลยดีกว่าพี่โดขอซองค่ะ
ใช่ มีอยู่108ไร่พอดี
เขียนชื่อทีลูก
คือเป็นคุณของพระรัตนตรัย108แล้วอันนี้เป็นช่างมาวัดที่ดินเขาวัดคือทางวัดไม่ได้วัดเองนะ
ที่นี่มีอะไรเป็นของดีของมงคลคะ ต้องมีของดีของมงคลให้ลูกให้หลานแล้วล่ะ ลูกหลานจะได้ไปหาปัจจัยมาเยอะๆจะได้มาร่วมสร้าง
คือ คือเมื่อก่อนเคยทำพวกบ่วงบาทนาคราชอะไรพวกนี้นะแต่ว่าเอาแจกไปหมดแล้ว
ไม่เหลือสักหน่อยเลยเหรอคะ
คือครูบาอาจารย์เขาบอกว่าถ้าจะให้ของที่เรา ทำขึ้นมาหรือปลุกเสกหรือทำ จะให้ขลังศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องทำเท่าไหร่ก็แจกไปเท่านั้นเลยแจกหมดเลย เขาไม่ให้เก็บ อันนี้เป็นเคล็ดลับของครูบาอาจารย์
รอลุ้นรอบหน้ารอบ
แล้วรอบหน้าเราจะได้ไหมล่ะคุณ อ่ะพี่ฟุกฝากถวายค่ะพี่ฟุกเป็นผู้ชาย ขอถวายปัจจัยในนามสายบุญจุ๋มมิรันตีนะคะให้พี่ฟุกเป็นตัวแทนนอกถวายค่ะ
อ๋อ
สาธุนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวกันนะ จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังอโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังทนังวิสาสาปรมายาติ
ควันลอยไปหาสี่หูห้าตาค่ะลุง สาธุนะคะ ด้วยความเชื่อและความศรัทธาในองค์สี่หูห้าตานะคะวันนี้จุ๋มอยู่ที่พระธาตุโยนกนะคะก็ได้มาไหว้ได้มากราบนะคะองค์สี่หูห้าตาแล้วตอนนี้ก็ได้จุดถ่านแต่พอหลังจากที่เราจุดถ่านนะคะเราก็เห็นว่าควันของถ่านเนี่ย ลอยไปหาองค์สี่หูห้าตาค่ะ สาธุสาธุสาธุนะเจ้าค่ะพี่ฟุกจ๋าเอาแบงค์เงินวางไว้ที่องค์สี่หูห้าตาหน่อยค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้มีโชคทุกคนนะเจ้าค่ะ ทุกคนคืออยากจะบอกว่าขนลุก สะพรึงมาก กล้าพูดลุงรู้สึกเหมือนหนูไหม สิ่งที่จุ๋มรู้สึกคือควัน คือปกติก็ต้องลอยขึ้นข้างบนเนาะ แต่เนี้ยลอยมาหาองค์สี่หูห้าตาที่นี่หมดเลยดู เขาเรียกว่าสุสานเตาอะที่เนี่ยคือไม่ธรรมดาเลยนะ ใครมีโอกาสก็ อยากให้มาจริงๆใครมีโอกาสถึงอยากให้คุณมาเลยอะ
กับที่เขาควายลุงรู้สึกที่นี่มากกว่า
ใช่
ที่นี่น่ากลัว รู้สึกมีพลังเลยอะ ที่บูบาบูบา
โอ้ย ขนลุกขนพองขนชันอยู่นี่แหละ วันนี้เป็นยังไงบ้างคุณ จุ๋มมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อันนี้เอาเป็นท้ายคลิปของวัดโยนกละกัน ของพระธาตุโยนก คือเอาเรื่องแรกก่อนที่จุ๋มเจอ จุ๋มไม่สามารถจะไลฟ์สดได้
อืม
ตรง แม่ย่าบัวเขียว เราก็เลยอัดเป็นคลิปวิดีโอ อัดเป็นคลิปวิดีโอเสร็จ จุ๋มโพสต์ลง Facebook รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น Facebook จุ๋มถูกปิดค่ะ
ปิดกั้นเลยเหรอ่ะ
ปิดเลยค่ะ ตอนนี้เฟซจุ๋มถูกปิด
เฟซไหน
จุ๋มมิรันตี จุ๋มมุทิตา เฟซส่วนตัวเขาขึ้นมาเลยค่ะว่า เฟซคุณถูกปิดถาวร ล่าสุดหลังจากที่จุ๋มโพสต์คลิป แม่ย่าบัวเขียว เราก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็พยายามที่จะส่งคลิปแม่ย่าลงไปในกลุ่ม ให้กับลูกค้าเรา สรุปว่าคลิปแม่ย่าส่งไม่ได้
งั้นเดี๋ยวกลับไปเช็คฟุตก่อนเลยนะว่ามีเปล่า
กลับไปเช็คฟุตว่าติดไหม สิ่งที่จุ๋มเจอคือคุณต้องมากันเองแล้วล่ะ ก็ขอให้ฟรุตยังอยู่ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าเราขอท่านแล้วก่อนที่เราจะถ่าย แต่ก็ไม่รู้ว่า
แต่หลวงพ่อให้ถ่ายนะ
หลวงพ่อให้ถ่าย แต่ไม่รู้ว่ายังไง แต่ที่แน่ๆเฟซจุ๋มโดน เฟซจุ๋มโดน เพจจุ๋มโดน ก็ ธรรมะจัดสรรละกันเนาะ ธรรมะจัดสรรละกันอยู่ที่ความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลบางคนไม่เชื่อก็แล้วแต่ ส่วนบางคนที่เชื่อคุณมีโอกาสจุ๋มอยากให้คุณมาด้วยตัวเองก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันจุกดี เมื่อกี้จุ๋มส่งเรื่องอุทธรณ์ไปแล้วไม่รู้เปิดใช้ให้จุ๋มหรือยัง คำที่
นี่ก็ขึ้นมาแล้วนี่
โอเคหลังจากนี้ค่ะ
อ๋อแล้วแต่นี้ไม่รู้ละ
คำจุ๋มโพสต์รูปตัวเองตอนไป ดอยตุงแล้วก็โพสต์คลิป พอตอนโพสต์คลิปเขาก็เด้งขึ้นมาเลย เราก็ตกใจแหละแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเฟซจะใช้ได้ไหมเขาขึ้นมาว่า จุ๋มไป
ละเมิดอีกแล้วเด้
ละเมิด ไม่ใช่ตัวตนจุ๋มเราก็เลยงงว่ามันก็ตัวกูนี่หว่ามันก็คลิปเสียงกูนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ภาวนาให้เฟซจุ๋มกลับมาใช้ได้แล้วกันค่ะจะได้ช่วยคนได้ต่อ แล้วเดี๋ยวเรารอทานข้าวกัน ที่นี่นะจุ๋มว่านะปลากระบอกเขาต้องเด็ดแน่เลยคุณ
ดูดิดูดิ
จริง
ย่างแบบโห
ย่างแบบสดๆเลยลุงเด็ดถ้าเด็ดนะเลยเราจะช่วยรีวิวร้านนี้แต่ตอนนั้นจุ๋มมาคุณตรงนี้เป็นถนนคนเดิน เขาก็จะมีขนมที่เป็นแบบขนมพื้นเมืองของที่เนี่ย ไออย่างข้าวไอเจ้าดากอนจำได้ไหมที่ตอนวันเกิดดากอนอะ
ข้าวจี่อะ ไม่ใช่ข้าวตู
ข้าวตูก็มีเดี๋ยวเรารอให้ลุงวางกล้องก่อนเรารอน่าจะอร่อยน่าจะอร่อยเดี๋ยวลองกัน
โอ้โห ตั้งแต่กัญชาเสรีนี่บอกใหญ่มากเลยนะ เอาไม่ใช่เหรอคืออะไรอ่ะ
ปลากระบอก
อ๋อที่ของขึ้นชื่อเชียงแสน อ๋อนึกว่ากัญชาเสรีมากระบอกเบ้อเร่อเลย โหร้านนี้น่ากินว่ะ นี่ ย่างรวมย่างรวม
แม่งเรามีอะไรบ้างนะปุ๊ก
ก็รวมๆมาเหลืออะไรก็รวมๆมาใส่เข้าไป
พูดก็ไม่น่าแดกเลยนะมึง
แต่ผมว่าที่เนี่ย ผมว่าทีเด็ดคือกุ้งเต้นเว้ยจริง
จริงว่าแต่
โคตรความหวังเลย
กุ้งเต้นยังไง
ไปเล่นตรงนู้น นู่นแม่ค้าขำอยู่นู่น กุ้งเต้นไม่เผ็ดเด้อแต่เอารสจัด ไม่รสจัดแต่ไม่เผ็ดผมเป็นคนกินไม่เผ็ดผมชอบกินชิมแดนซิ่ง
ขอจุ๋มกับโดนัทเล่าให้ฟังทั้งในคลิปแล้วก็ในไลฟ์เลยละกัน จุ๋มเนี่ยมาเชียงแสนรอบเนี่ยรอบที่2มาเชียงรายเนี่ยรอบนี้รอบที่3หรือรอบที่4แล้วแล้วพอเรามาแล้วอะค่ะก็มีคนเคยบอกเราว่าที่เนี่ยเขาเนี่ยจะมีพญานาคต้องขอบคุณนะปุ้มนะคะนะปุ้มก็คือคนขับรถคู่ใจตอนนี้นะคะนะปุ้มบอกว่าไปที่นี่สิเมื่อคืนเราก็หาข้อมูลกันเนาะโดเนาะแล้วพี่โดนัทก็ค้นหาประวัติซึ่งประวัติก็ชวนขนลุกพอสมควรประวัตินี้ก็ชวนขนลุกพอสมควรพอเราไปถึงเสร็จโดยส่วนมากอะค่ะจุ๋มก็จะไลฟ์สดพอเราไปถึงแล้วอะนะคะเราทุกที่ที่เราไปเนี่ยเรากับโดนัทก็จะไลฟ์สดแต่เกิดเหตุว่า
โทรศัพท์ดับไปตอนไหนก็ไม่รู้
โทรศัพท์จุ๋มไม่เคยแบตหมด
เออ
แต่วันนี้แบตหมดเปิดไม่ติดไลฟ์ไม่ได้เครื่องแรกจุ๋มก็เลยไปหยิบซัมซุงไม่มีสัญญาณพอไปหยิบ iPhone ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์เสร็จปุ๊บหันไปหาแม่ย่าดับก็เท่ากับเราเป็นละกันในฐานที่เข้าใจว่าเขาไม่ให้ไลฟ์แล้วยังก็ไม่จบแค่นั้นนะความพยายามของจุ๋มอะด้วยความที่อยากให้ทุกคนได้ขอพรนะคะ จุ๋มก็อัดคลิปวิดีโอในมือถือซึ่งโดนัทเป็นคนถือให้ ช็อกคืออะไรรู้ไหม จุ๋มโพสต์คลิปวิดีโอลงใน Facebook จุ๋มถูกปิดค่ะ
อืม
Facebook จุ๋มถูกปิดโดยขึ้นว่า จุ๋มละเมิดสิทธิ์ที่ไม่ใช่ตัวเองเราก็เลยงงว่าคลิปเป็นคลิปเราเราเป็นคนลงเราไม่มีเพลงอะไรทั้งนั้นจุ๋มละเมิดสิทธิ์ที่ไม่ใช่ตัวเองเฟซจุ๋มถูกปิดตอนนี้จุ๋มยื่นอุทธรณ์เฟซไปแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาใช้ได้หรือเปล่า ส่วนโดนัทเองที่โดนัทเจอก็คือตอนที่ถวายปัจจัย
ใช่
เล่า
ถวายปัจจัยอะตอนที่ถวายใช่ไหมคะ หลังจากที่ หลวงพ่อท่านกำลังจะสวดรับอะ
คือพี่ฟุกยื่นให้
มันเหมือนมีแบบ <tsk> อะไรบางอย่างซึ่งอันเนี้ยวัดเนี้ย ตั้งแต่เดินเข้าไปแล้วตั้งแต่เดินเข้าไปที่พระอุโบสถอะ รูปปั้นแต่ละอันน่ะทุกคนเหมือนเขามีชีวิตเหมือนเขาจ้องมองคนที่เข้าไปณตรงนั้นน่ะ
เหมือนมองตาม
ใช่เหมือนมองตามโอ๊ยพูดแล้วขสันหลังแบบลุกวับๆเหมือนเขามองตาม
เหมือนเขามองตามพวกเราตลอดเวลา
แล้วตอนที่เรามอบปัจจัยอะอุ๊ย ตอนที่เรามอบปัจจัยอะแม่ มันเหมือนฉากหนึ่งในละครนาคีเลยทุกคน มันได้ยินเสียงวีดวีดรับกันเป็นทอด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 แล้วเสียงอะมาจากตรงที่เป็นบริเวณน้ำท่วมเกาะอะ
คือที่เนี่ยเหมือนเกาะคำชะโนด
ใช่เหมือนเกาะคำชะโนดเลยมีแม่น้ำล้อมรอบแล้วน้ำที่เนี่ยถมดินยังไงก็ไม่มีวันถมหมดก็คือจะน้ำก็จะชุ่มอยู่อย่างนั้น
อยากรู้ต้องไปตามในคลิป YouTube
ใช
ว่าเป็นยัง่ไงเพราะว่าเราพยายามที่เราจะไลฟ์เราพยายามที่เราจะลงคลิปแต่เราลงไม่ได้ แล้วก็ ที่จุ๋มเห็นนะคะของที่เนี่ยคือเขาจะ เรียกอะไรอ่ะเขาจะมีรังต่อเหรอ
รังผึ้งหลวง
รังผึ้งหลวง
โอ้ยถ้าเป็นคนอีสานนะแม่บอกเลยว่า ถ้ารังผึ้งไปเกาะที่ไหนอะบ้านนั้นนะเป็นบ้านที่มีบุญเยอะ
เราจะรวยมาก
แล้วจะมีแบบว่าโอกาสที่จะโชคลาภเข้ามาเหมือนแบบไม่ได้ตั้งตัวอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเบอร์จากอะไรก็ไม่รู้อะ มันเป็นความเชื่อของคนอีสานนะแต่ถ้าเป็นตามวัดตามวาก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เออ
ศักดิ์สิทธิ์ แล้วที่เนี่ยเขามีทั้งอุ๊ยขนลุกเขามีทั้งที่ศาลาแล้วก็มีที่พระธาตุซึ่งตอนแรกอ่ะเราเนี่ยจะไปห่มผ้าพระธาตุกันนะ
องค์พระธาตุ
แต่พอเราเห็นผึ้งหลวงปุ๊บลุงบอกว่า
เหมือนเหมือนเหมือนพระจันทร์เขารู้อะว่าแม่จะแพ้เขาทักไว้ก่อนเลยว่าที่พระธาตุอะ มีเยอะนะโยม เออระวังด้วยเพราะว่ามีเยอะกว่านี้และต่ำกว่านี้ด้วย
พอเข้าไปนะลุงบอกว่า ลุงเจออะไรนะคะผึ้งมันแตกรังออกมา
ไม่ผึ้งมันผึ้งดุคือเขาจะกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมที่รังกันมาเขาจะเกาะเฉยๆนึกออกป่ะ
ดุคือยังไงคะ ค่ะ
เออที่เขาก็แบบพร้อมที่จะตีอ่ะ
อ๋อ
มันประมาณว่ามันส่งสัญญาณขู่เพราะผึ้งตัวเดียวไม่สามารถขู่คนอื่นได้แล้วพอเขาอยู่เป็นกลุ่มอะเขาจะกระพือเหมือนว่าเขาอะมีชีวิตนะแบบว่าเป็นคลื่นให้แบบเรากลัวประมาณนี้
เหมือนเป็นคลื่น
ว่าอย่าเข้าไปใกล้เขานะนั่นนู่นนี่
แล้วที่นี่ก็มีแมงสี่หูห้าตาซึ่งแมงสี่หูห้าตาที่นี่บอกเลยว่า ดุ กว่า
ดุค่ะ
ดอยเขาควายแล้วคือเขาเป็นที่โล่งลมก็ไม่มีแต่คุณรู้ไหมว่าพอเราจุดถ่านไฟอ่ะ ควันทั้งหมดอ่ะลอยไปหาองค์สี่หูห้าตาหมดเลยแล้วสิ่งที่จุ๋มเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือ จุ๋มถ่ายคลิปไม่ได้ จุ๋มถ่ายคลิปแต่จุ๋มลงไม่ได้จุ๋มอยากให้ทุกคนได้เห็นแต่จุ๋มลงไม่ได้แต่รูปอ่ะรูปส่งต่อกันได้นะแต่พอเป็นคลิปวิดีโออ่ะ ลงไม่ได้จุ๋มพยายามที่จะส่งคลิปให้ในกลุ่มสายบุญจุ๋มก็ทำไม่ได้ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่กล้องลุงออนหมดเลย ซึ่งเราเองเราก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่เราเองเราก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะติดไหมเมื่อกี้พี่ฟุกพูดกับลุงออสว่า
ต้องกลับไปเช็คฟุต
ต้องกลับไปเช็คฟุตเดี๋ยวคืนนี้พี่ฟุกจะเช็คฟุตว่าติดไหมได้หรือเปล่าเราก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ได้ ตอนที่พี่โดอ่ะบอกว่าพี่โดรู้สึกได้ยินเสียงวีดวีดตอนที่เราถวายปัจจัยจุ๋มกำลังจะเดินขึ้นรถ จุ๋มได้ยินเสียงให้มาช่วยถ่ายคลิป หลวงตาเจ้าอาวาสเนาะท่านก็บอกว่าคนส่วนมากที่มาพระธาตุโยนก จะมาแค่ถ่ายตรงข้างหน้าแล้วก็กลับ
ใช
ไม่มีใคร่สักคนที่มาเจาะประวัติที่นี่ที่นี่เนี่ยมีทั้งพระกลางน้ำ มีทั้งประวัติขอ
เมืองเก่าโยนกนคร
งเมืองเก่าโยนกนคร มีทั้งประวัติของแม่ย่า
โอ้ขนลุกเมืองตามตำนานเมืองที่เขาใช้สร้างนาคีอะทุกคน เมืองที่มีเป็น
คือ
ธิดาของ
ธิดานาคี
พญานาคาใช่นาคีอะขนลุกจริง
ใครที่มีโอกาสจุ๋มอยากให้คุณมาเองเขาบอกว่าเมืองเชียงแสนเนี่ยเป็นเมืองโบราณ
เป็นเมืองโบราณแม่ เป็นเมืองที่ก่อนที่จะเกิดเชียงใหม่อีกทุกคนแล้ว ประวัติทั้งคนเก่าคนแก่ความโบราณความขลังในเรื่องของ องค์พญานาคที่มีต่อศรัทธาแม่น้ำโขงที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแม่ คือมันเหมือนเมืองหนองคายเมืองนครพนมประมาณเนี้ยไม่แพ้กันเลยแต่ที่เนี่ยเก่ากว่า
จุ๋มมีคำถาม จุ๋มอยากรู้ว่าแม่น้ำโขงเส้นเนี้ยเขาไปจนถึงพระธาตุพนมไหมเขาไปถึงนครพนมไหม
เส้นเดียวกันแม่เส้นเดียวเลยเส้นเดียวกันเลยลงมาจากจีนเลยแม่มาผ่าน
เดี๋ยวน้ำมาจากจีนมาผ่านที่นี่
ใช่แล้วก็เข้าลาว
แล้วก็ไหลต่อยาวเข้าลาวแล้วก็ไป
เข้าลาวแล้วไปออกนู่นเลยไปออกฝั่งอีสานค่ะเส้นเดียวกันฉะนั้นแล้วคนที่อยู่แถบเนี้ย
จังหวัดเชียงรายค่ะ
ตั้งแต่เหนือไปลาวไปอีสานเราคือลูกหลานพญานาคมันเป็นบุญที่เราได้มานะแม่
เดี๋ยว จุ๋มคิดออกแล้ว เคยได้ยินคำว่า หัวพญานาคอยู่เชียงแสน
ใช่
ตัวพญานาค อยู่อีสาน
อยู่อีสาน
แล้วก็เลื้อยหางพญานาคลงไปจนถึงใต้
ใต้เลยค่ะ
เคยได้ยินกันไหม
พญานาคลุ่มน้ำเค็มก็อยู่ใต้
เคยได้ยินคำนี้กันไหม กับข้าวเต็มโต๊ะไลฟ์สดเพลินก็
ยังไงแม่
กินข้าวเหอะอำลาทุกคนในคลิปไปได้แล้วก็ขอให้เห็น
เดี๋ยววันนี้เราอยู่ตรงไหนแม่
ตอนนี้อยู่ริมโขงค่ะ
บรรยากาศดีๆเนาะ
มาไหมจัดทริปไหม
ต้องจัดนะ
มีใครอยากมาทริปแบบนี้กดคอมเมนต์มีใครอยากมาทริปแบบนี้เขียนลงไปด้านล่างรับรองว่าจุ๋มมิรันตีจัดให้คุณแน่นอนแล้วเจอกันทริปต่อไปอาหารเยอะๆจุกๆแบบนี้ไหว้พระปังๆแบบนี้ตอนนี้เราต้องลุย
ขอลุยก่อน ขอลุยก่อน ลุย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บาย